นโยบายเศรษฐกิจประเทศออสเตรเลีย บทนำ ออสเตรเลียจัดได้ว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เป็นเศรษฐกิจระบบประสิทธิภาพและการปฏิรูปโครงสร้างที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการมีภาคเอกชนที่พัฒนาพร้อมรับการแข่งขัน ส่วนแรงงานก็มีความยืดหยุ่นและมีทักษะสูง ออสเตรเลียจัดได้ว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก บทที่สอง นโยบายเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียและนโยบายเศรษฐกิจ เศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจตลาดเสรีซึ่งมีข้อจำกัดที่ไม่มากนักในการนำเข้าสินค้าและบริการ ส่งผลให้เศรษฐกิจออสเตรเลียในภาพรวมมีความยืดหยุ่นและมีพลวัต ออสเตรเลียยังมีบทบาทที่สำคัญใน ดับเบิลยู ที โอ เอเปก กลุ่ม จี ยี่สิบ และองค์กรด้านเศรษฐกิจอื่นๆ ออสเตรเลียมีเสรีภาพทางเศรษฐกิจติดอันดับสามของโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองจากสิงคโปร์และนิวซีแลนด์ ปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งอันดับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ สิบสาม ของโลก และมี จี ดี พี ต่อหัวสูงเป็นอันดับเก้าของโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอัตราการว่างงาน ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และอัตราความยากจนที่ต่ำ สำหรับตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลีย มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สิบแปด ของโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงสร้างเศรษฐกิจ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการผลิตสินค้าทางด้านการเกษตร เหมืองแร่ และอุตสาหกรรม ทั้งสองประเทศเป็นคู่ค้าที่สำคัญ และมีการค้าขายกับประเทศอื่นๆ เช่น สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป ส่วนประเทศที่เป็นเกาะมีการค้าขายเฉพาะกับเกาะที่อยู่ใกล้เคียง มีการผลิตการประมง การทำเหมืองแร่ การเกษตร อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และการคมนาคม ขนส่ง และสื่อสาร ดังนี้ การประมง เนื่องจากภูมิประเทศเป็นเกาะและหมู่เกาะ อาชีพประมงจึงอยู่คู่กับประชากรทุกๆประเทศ แต่ส่วนใหญ่จะจับเพื่อบริโภคภายในภูมิภาคเป็นหลัก การทำเหมืองแร่ การเพาะปลูก การทำป่าไม้ การปศุสัตว์ อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม การคมนาคม ขนส่ง และสื่อสาร แผนพัฒนาเศรษฐกิจออสเตรเลีย รัฐบาลออสเตรเลียให้ความสนับสนุนในการเจรจาเรื่องความตกลงการค้าเสรี ซึ่งมีความสอดคล้องกับกฎระเบียบของ ดับเบิลยู ที โอ และส่งเสริมให้เกิดระบบการค้าหลายทาง ความตกลงการค้าเสรีจะช่วยส่งเสริมในการค้าระหว่างประเทศมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ส่งออกและนักลงทุนขยายกิจการเข้าสู่ตลาดในหลายประเทศได้ ซึ่งทำให้รับผลประโยชน์รวดเร็วกว่าผ่านการค้าแบบภูมิภาคในการคว้าโอกาสใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และรักษาความสามารถในการแข่งขันรวมถึงแรงงานของออสเตรเลียไปถึงความสำเร็จผ่านกลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์ความมั่นคงของชาติ ความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นอยู่ที่ดีของชาวออสเตรเลีย เพื่อสนองตอบต่อภาวะการณ์ระดับสากลที่ท้าทายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สอง กลยุทธ์ทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน รวมทั้งผลประโยชน์ทางการค้าแก่ธุรกิจของออสเตรเลีย สาม กลยุทธ์ตลาดเดิมและการขยายตลาดในต่างประเทศสำหรับการค้าสินค้า และบริการ สี่ กลยุทธ์การค้าให้ได้รับประโยชน์อย่างจริงจังในเวลาที่สั้นกว่าเปิดเสรีการค้าแบบพหุภาค ทั้งด้านการค้าสินค้าและบริการ นโยบายเศรษฐกิจประเทศออสเตรเลียจากอดีตถึงปัจจุบัน เป็นเวลานานกว่าสามทศวรรษมาแล้วที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งหลังสุดเกิดขึ้นในออสเตรเลียตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา คนทำงานในอาชีพต่างๆของออสเตรเลียไม่เคยกังวลเรื่องความมั่นคงของการจ้างงาน ทุกคนเชื่อว่าหากทำงานหนักจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่แล้วการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ความคิดที่ว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ได้รับการยกเว้นทางเศรษฐกิจหายไปอย่างรวดเร็ว ดินแดนที่รุ่งเรืองตลอดกาล บทความชื่อ A Lucky Country Says Goodbye to the World's Longest Boom ของ The New York Times กล่าวว่า โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างมากต่อออสเตรเลีย ก่อนหน้านี้ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ถูกเรียกว่าความรุ่งเรืองเป็นอมตะ เศรษฐกิจเติบโตแบบไม่หยุดชะงักเลยมา ยี่สิบเก้า ปี การค้าที่ขยายตัวกับเอเชีย โดยเฉพาะกับจีน แรงงานจากผู้อพยพจำนวนมาก และนโยบายการเงินที่สุขุมรอบคอบ ทำให้เศรษฐกิจเติบโตแม้ในช่วงเกิดวิกฤตการณ์เงินของโลก สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของออสเตรเลีย ไตรมาสที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสถิติแห่งชาติออสเตรเลีย หรือ เอ บี เอส รายงานในวันนี้ว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ จี ดี พี ไตรมาส หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายไตรมาส ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากอุปสงค์ภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เมื่อเทียบเป็นรายปี ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส หนึ่ง ของออสเตรเลียขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ที่มีการขยายตัว สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สี่ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจออสเตรเลียจะขยายตัวเร็วขึ้น เนื่องจากการฟื้นตัวด้านการใช้จ่ายของผู้บริโภค แนวโน้มทางเศรษฐกิจสำหรับช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจออสเตรเลียมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจออสเตรเลียเติบโตร้อยละ สี่จุดสี่ รัฐบาลออสเตรเลียคาดการณ์ว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจจะขยายตัวร้อยละ สิบจุดเจ็ดห้า แต่จะหดตัวลดลงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงร้อยละ ห้าจุดสองห้า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการคาดการณ์ข้างต้น รัฐบาลออสเตรเลียจึงได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย เพื่อฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การกระตุ้นการลงทุนขยายระยะเวลาการให้สิ่งจูงใจแก่ธุรกิจ เช่น การให้นำมูลค่าสินทรัพย์ที่สามารถหักค่าเสื่อมราคาได้มาหักเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อขอลดหย่อนภาษี การขออนุญาตให้ธุรกิจที่มีผลขาดทุนสามารถขอคืนภาษีจากผลกำไรที่จ่ายไปในปีก่อนหน้า และการขยายสิทธิประโยชน์ด้านภาษีสำหรับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง
ความสัมพันธ์ประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อ สิบเก้า ธันวาคม สองสี่เก้าห้า ความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆ ดำเนินไปอย่างราบรื่นและใกล้ชิดทั้งระดับทวิภาคและพหุภาค โดยทั้งสองประเทศยังระดับความสัมพันธ์สู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ เมื่อ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นรม และนายสกอตต์ มอริสัน นรม ออสเตรเลีย ลงนามในปฏิญาณร่วมว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับออสเตรเลีย ซึ่งจะส่งเสริมปฏิบัติปฏิสัมพันธ์และความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงเศรษฐกิจ รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม การศึกษา สาธารณสุข การเกษตร สิ่งแวดล้อม และการเชื่อมโยงระหว่างประชาชน ด้านเศรษฐกิจการค้า ดำเนินการผ่านฐาน Thailand Australia Free Trade Agreement หรือ ที เอ เอฟ ที เอ มีผลเมื่อ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่งผลให้การค้าสองฝ่ายขยายตัวอย่างรวดเร็ว ไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้า บทที่สาม บทวิเคราะห์ ออสเตรเลียจัดได้ว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เป็นเศรษฐกิจระบบประสิทธิภาพและการปฏิรูปโครงสร้างที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการมีภาคเอกชนที่พัฒนาพร้อมรับการแข่งขัน ส่วนแรงงานก็มีความยืดหยุ่นและมีทักษะสูง รัฐบาลออสเตรเลียให้ความสนับสนุนในการเจรจาเรื่องความตกลงการค้าเสรี ซึ่งมีความสอดคล้องกับกฎระเบียบของ ดับเบิลยู ที โอ และส่งเสริมให้เกิดระบบการค้าหลายทาง ความตกลงการค้าเสรีจะช่วยส่งเสริมให้การค้าระหว่างประเทศมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ส่งออกและผู้นักลงทุน ขยายกิจการเข้าสู่ตลาดในหลายประเทศได้ ซึ่งทำให้ได้รับผลประโยชน์รวดเร็วกว่าผ่านการค้าแบบภูมิภาคในการคว้าโอกาสใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเศรษฐกิจออสเตรเลียมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่องโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจออสเตรเลียเติบโตร้อยละ สี่จุดสี่ รัฐบาลออสเตรเลียได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย เพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนึ่ง การกระตุ้นการลงทุน ขยายระยะเวลาการให้สิ่งจูงใจแก่ธุรกิจ เช่น การให้นำมูลค่าสินทรัพย์ที่สามารถหักค่าเสื่อมราคาได้มาหักเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อขอลดหย่อนภาษี สอง การสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดเล็กมีรายได้ต่ำกว่าปีละ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ สาม การลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน รัฐบาลออสเตรเลียได้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมวงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย เพื่อขยายการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานทั้งโครงการใหม่และโครงการเดิม สี่ การสนับสนุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยววงเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย เพื่อช่วยสนับสนุนทางการเงินแก่ธุรกิจตัวแทนท่องเที่ยวและบริษัทนำเที่ยว